วันมงคลสุภดลฤกษ์งามยามดี เจ้าภาพสดสี วันนี้เป็นวันธงชัย ขอเทพเจ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั่วแคว้นแดนไทย จงบันดาลให้เจ้าภาพถาวรวัฒนา อยู่ดีกินดี ขออย่าให้มีทุกข์โศกโรคภัย คลาดแคล้วอันตราย ขอให้เป็นฝ่ายเดชา วันมงคลสุภดลฤกษ์งามยามดี เจ้าภาพสดสี วันนี้เป็นวันธงชัย ขอเทพเจ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั่วแคว้นแดนไทย จงบันดาลให้เจ้าภาพถาวรวัฒนา คิดการงานใดขอให้ได้ดังใจต้องการ เทพไทยประทานขอให้ท่านสมดังตั้งใจ วันมงคลสุภดลฤกษ์งามยามดี เจ้าภาพสดสี วันนี้เป็นวันธงชัย ขอเทพเจ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั่วแคว้นแดนไทย จงบันดาลให้เจ้าภาพถาวรวัฒนา มีลูกหญิงชายว่านอนสอนง่ายให้เป็นเด็กดี พร้อมบารมีเป็นศักดิ์เป็นศรีคนมองจ้องใจ วันมงคลสุภดลฤกษ์งามยามดี เจ้าภาพสดสี วันนี้เป็นวันธงชัย ขอเทพเจ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั่วแคว้นแดนไทย จงบันดาลให้เจ้าภาพถาวรวัฒนา ให้รวยให้รวย ขอให้ถูกหวยร่ำรวยทั้งปี ค้าขายกำไรดีให้เป็นเศรษฐีเมืองไทย วันมงคลสุภดลฤกษ์งามยามดี เจ้าภาพสดสี วันนี้เป็นวันธงชัย ขอเทพเจ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั่วแคว้นแดนไทย จงบันดาลให้เจ้าภาพถาวรวัฒนา สีสีวันนี้ วันดี ขอตั้งจิต เชิญ เทพไทย ทั่วทิศ
พทันตาอวิคิตจิตตาปริตังพนันตุสักเคกาเมจรูเปคิริสิขรตเตจันตริเควิมาเนทีเปรเทจคาเมตรุวนาคหเนเคหวัตุมิเคเตภมาจยันตุเดวาชรัทลวิสเม
ทุกถิ่น ทา น เชิ
ยักขคันทัพพนาคาติทันตาสันติเกยังมุนิวรวัจนัง
ญอินพรหม
สาทโวเมสุนันตุธัมมัสวนการโรอยัมพทันตาธัมมัสวนการโร
ยมนา
อยัมพทันตาธัมมัสวนการโรอยัมพทันตา
มาประทาน
อรหังสัมมา อรหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิ
อภิบาลประทานพ
สวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนามัสสามิ
ร ทุกผ่อน
สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนามามิ
คลาย คิดสิ่ง
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ใด ขอให้ได้ ดังใจ คิด
ข้าพเจ้า
สิ่งใดหวัง
นาง เอ่ยชื่อนามสกุล
ตั้งจิต
จะขออนุญาต
ขอให้ได
เปิดร้าน ขายไอศครี้ม ให้กับเด็กๆเยาวชน
สิ่งใดหวัง
และผู้คนทั่วไป
ให้สมหวัง
ขอเทพยดาเจ้าทั้งหลาย
ดังตั้งใจ
เจ้าของสถานที่ทั้งหลาย ดวงจิตวิญญาณทั้งหลาย ที่อยู่ณบริเวณแห่งนี้และด้านหน้าร้าน จงเปิด โอกาส ให้ลูกได้ทำธุรกิจ ค้าขายไอศครีม
บันดาลให
ขนมหวาน ให้กับเด็กๆและคนทั่วไป
้ เป็นจริง
ขอให้เรียกลูกค้าเข้ามาในร้าน
ทุกสิ่ง
และเปิดโอกาสขอซื้อที่ดิน บริเวณด้านหน้าร้านนี้ทั้งหมด บริเวณละแวกนี้ทั้งหมด ให้กับดวงจิตวิญญาณทุกดวง ที่อาศัยอยู่สถิตอยู่สิงอยู่บริเวณนี้ได้โปรดคุ้มครองรักษา ลูกค้าเจ้าของร้านเจ้าของบ้านและธุรกิจค้าขายนี้ ให้เจริญรุ่งเรือง ปราศจากทุกโศกโรคภัย และขอส่งดวงวิญญาณทั้งหมดนี้ให้รับส่วนกุศลที่ข้าพเจ้าได้ทำบุญแผ่อุทิศส่วนกุศล ในครั้งนี้และผ่านๆมาทั้งหมดขออุทิศท่านทั้งหลายได้จงมารับส่วนกุศลที่ข้าพเจ้าตั้งใจทำเพื่อแผ่กุศลส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวร บิดามารดาเทพบิดาเจ้าทั้งหลายลุกเทวดาภูมิมัทธเทวดา อากาสเทวดา นทีเทวดาและดวงจิตวิญญาณที่อยู่ณบริเวณนี้จงได้โปรดรับรู้และขออนุญาตซื้อที่ดินบริเวณนี้เพื่อทำการค้าขายให้เจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าสืบต่อไปสาธุสาธุสาธุอนุโมทามิ
จะรักดัง
ไปปากกลางแจ้ง
ชีวิตใจคิด การุณา
นี้จงสู่ เคหสถานอาคารหลังนี้ฝากประกาศช่วยอภิบาลรักษาให้สำเร็จกิจการมงคล คือทำการค้าขายที่เป็นสัมมาอาชีพ มีการขายไอศกรีมและเครื่องอุปโภคบริโภคทั้งหลาย ของอาคารสถานแห่งนี้ และของหน้าผาทางทรงศิลป์ ซึ่งจะตัดบ่วงสงสารเที่ยวถางทางพระนฤพานบำเพ็ญสร้างธรรมบารมีตามประเพณี เมื่อสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าเสด็จเข้าสู่พระนฤพานจึงตรัสฝากพระพุทธศาสนา
หักวะเนี่ย
ไว้แก่เทพยดาทุกนาค
แมวมานั่งนี่ลูก
ไว้แก่เทพยดานาคทุกเท้าพญามยราชได้รับโอวาทตามวัตถุส่วนกลาง
แมว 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 นั่งลูก
ให้บวช 5,000 พรรษาขอเทพยดาจงหนุนแก่พระพุทธ
เอามือก่อน
มางี้ลูกมางี้มางี้
ศาสนาของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่ร้ายจงให้บรรเทาเบาบางที่เบาบางจงให้สูญหายเหมือนทางเครื่องกรรมพันธ์คลายสังขังสูญหายอิติปิโสภควา นะโมนมัสการมือของข้าพเจ้าทั้ง10 นิ้วยกขึ้นวางคิ้วถวายต่างเทียนทองจักษุของข้าพเจ้าทั้งสอง
มานั่งข้างในกันนะ
ถวาย ต่างเทียนแก้วทวาราผมข้าพเจ้าในเกศาถวายต่างดอกบัวอิติปิโสภ
อะไรมีป้า
โยมยายมานั่งข้างในนี่
ควาข้าพเจ้าขอสรรเสริญถึงคุณ พระบิดา21คุณมารดา12คุณพระนาง
เนี่ยพอไอ้ทำมันบอกมามันว่ามาเมื่อคืนเที่ยงคืนนะผู้ใหญ่
โพศพ 39 คุณพระพุทธเจ้า 56คุณพระธรรมเจ้า38คุณพระสงฆ์พระเจ้า14คุณอาจารย์คุณอนุกรรมวาจาคุณอุปัชฌาย์เท่านะคงคาคุณพระกรรมฐาน 8 คุณนางธรณี21คุณนาง
พอไอ้ทำมันบอกเมื่อคืนมาแต่คืนแล้วว่านั่นบอก
พระคงคา12คุณพระธรณีคุณพระ9คุณพระมหากรรม106คุณอักษร4คุณอักขระ39คุณปัสสาวะคุณวิศวะ
บอกว่าคน แล้วผัวเองใหญ่
คุณอัศวาสคุณปัสสาวาสคุณวิศวาสคุณแก้ว3ประการคุณศีล5คุณศีล8คุณศีล10คุณศีล 226คุณศีล231คุณปัญญาคุณโสดาคุณสกทาคามี
หล่อใช่ไหม
คุณพระอนาคามีคุณพระอรหันตาคุณมรรค4คุณผล4คุณนิพพาน1คุณเป็น9คุณพระนวโลกอุดมเดชเดชะข้าพเจ้าจะทำกิจการอันใดๆขอจงให้ประสิทธิเมคุณพระอาทิตย์โอคุณพระจันทร์15คุณพระอังคาร8คุณพระพุธ17คุณพระฤหัสบดี19คุณพระศุกร์21คุณพระเสาร์10คุณ พระราหู12คุณท้าวเวสสุกรรมอันเรืองเดชคุณพระนเรศวรคุณพระนารายณ์คุณพระพิรุณอันโปรยปลายคุณพระอินทร์คุณพระพรหมคุณพระยมพระกาฬคุณท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่ คุณพระภูมิเจ้าที่คุณพระแม่ธรณีคุณพระยามหากษัตริย์และคุณ ดวงจิตวิญญาณบรรพบุรุษทั้งหลายเจ้าที่เจ้าทางทั้งหลาย เหล่าเทพยดารุกขเทวดาอากาศสัทธเทวดาเป็นต้นคุณปู่ฤาษี108ทั้งหลายและคุณ
ผัวเองใหญ่
มีปู่ฤาษีนารอดเป็นต้นคุณพญานาคทั้งหลาย
ทำมันบอกตรงชุมแสงบอกไม่ทำอ่ะ
มีท้าวพุทธเดชเป็นต้นตลอดทั้ง คุณ พระอดีตสมภารเจ้าวาดปัจจุบันนี้
ได้ได้
และคุณพระศรีอริยเมตไตรพระฟ้าจงมาประชุมสโมส
ได้ได้
ในการเจิมดวดยาน พาหนะหรือบ้านเคหสถานอาคารบ้านหลังนี้เพื่อเป็นสิริมงคล ให้ทุกคนทั้งหญิงทั้งชายปีศาจทั้งหลายและนาคทั้งหลายหลั่งไหลมา เพื่อเป็นสิริมงคลในการเปิดร้านในวันนี้ด้วยเทินนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะมะพะทะ มะพะทะนะพะทะนะพะทะมะทะทุติยัมปินะมะพะทะมะพะทะนะพะทะนะพะทะนะมะทะตติยัมปินะมะพะทะมะพะทะนะพะทะนะพะทะนะพะเสนะพุทธาปนะชยันเตนะพุทธาปนะชยันปนะชยันเต ปะทะพุทธาปนะชยันเตนะกาโรโหตุสัมภโวนะโตนะโตนะโมกาโรโหตุสัมภโวนะโตนะโตนะโมพุทธาโรโหตุสัมภโวนะโตนะโตนะพุทธากาโรโหตุสัมภโวนะโตนะโตนะทายะกาโรโหตุสัมภโวนะโตนะโตยะ อิโสโสโสพุทธตังพุทธังพุทธปฏิปิโสโสโสพุทธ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 ังพุทธังพุทธปฏิปิโสโสโส โสโสพุทธังพุทธังพุทธปฏิปิโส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  อิเสเสพุทธตังพุทธังพุทธปฏิปิโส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 อิเสเสพุทธตังพุทธังพุทธปฏิปิ นะมะนะอะนอกนะกะกอนะกะนะอะกะอันอุมิอะมิทติสุตังสุมะพุทธังอาสุนะ สิทธิวิชามมันตาจินดามณีที่วังกลังภูมิใหญ่โจรปาตัสมิงวิปจักถึงท้าวเวสสโรจันดาเทวีอันสมุติที่พยันตดาลักขณะมณีจินดาปัญจดานังจะสังดาสุดาสังหาตาปุสังวะโอรสังจินดามณีจาสังโหติ เทวนังมนุสสภานังธรรมนาเกตังปุละวุตจินดาอาคาสมิจลุเยนติปิยมนะสัพเพจนะปูจนะมหามณีจินตาเอหิพุทธังปิโยเทวังมุสนะมหามณีจินดาเอธรรมังปิโยธรรมานุมุตโมมหามณีจินดาเอสังฆังปิโยนาคะสุปนานันติเรียงนะมัมมะสุวังตมาจิตังวาจิตมนุษย์ทั้งหลายทั้งใจนี้ ทั่วทั้งแผ่นดินมานิมามาอาคัจฉยะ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 อิมานะอาคาร ลานหลังนี้ อุอามะเป็นคนกันงามอุอามะเป็นคนกันมามาอุมากันจะได้ขาดสัพพะบูชาสัพเพชนาสุจนาสุตามุตุเตจิตังปิยมะมะอิสตังปิยมะมะมหาราพังพวังตุเตพุทธเมตตาธรรมเมตตาสังฆเมตตาโม เมตตาพุทธปานิเมตตายินดียะยินดีนะปุญญังพุทธสามิคตังคตังคตังเมตตาปุญญังอรหังเมตตา
สาธุ ชยันโต โพธิยามุเรสักยานันนันทิวัตโนเอวังตวังวิจโยโหหิจยาสุจยมังคะเรอปราชิตปันรังเกสีเสปัทวิโปคะเรอภิเสเกสัพพพุทธานังอาคัปปะโตปโมดติสุนัขขัตตังสุมังคารังสุปะภาตังสุโหติตังสุขโนสุมโหตโตจะสุยิทังพระมจาริสุปดาหินังกายกัมมังวาจากัมมังปะทักขินังปะทักขินังมโนกัมมังปณิทิเตปะทักขินาปะทักขินานิกัตตวานรพันตัตเท ปะทักขิเนชยันโตโพธิยามูเรสักยานังนัตถิวัตโนเอวังตวังวิชโยโหหิจยสุจยมังคะเรอปราชิตปดติสุนัขขัตตังสุมังครังสุปะภาตังสุติตังสุขโนสุมหุตโตจะสุยิทังพระมจาริสุปทักขินังกายกัมมังวาจากัมมังปะทักขินังปะทักขินังมโนกัมมังปณิทิเตปะทักขินาปะทักขินานิกัตตวานรพันตัตเท ปะทักขิเน ติวัตตโนเอวังตวังวิชโยโหหิจยสุจยมังคะเรอปราชิตปันลังเกสีเสปัทวิโปคะเรอภิเสเกสัพพพุทธานังอัคคัปปัตโตปโมดติสุนัขขัตตังสุมังคะรังสุปภาตังสุหุติตังสุขโนสุมโหตโตจะสุยิทังพระมจาริสุปทักขินังกายกัมมังวาจากัมมังปยานางนันทิวัตโนเอวังตวะวิจโยโหหิจยาสุจยมังคะเรอปราชิตปันรังเกสีเสปัทวิโปคะเรอภิเสเกสัพพพุทธานังอัคคัปปัตโต
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
นาง
นางราตรี สังข์อยู่
และ ครอบครัว พวกพ้อง บริวาร ได้ทำการ นิมนต์พระคุณเจ้า มารับ ปัจจัย
ปัจจัย
ไทยธรรม และน้ำดื่มน้ำฉัน น้ำใช้ ณ ประณะ ที่ถวายบูชาเครื่องสักการะ น้ำหอมธูปเทียน แด่พระภิกษุสงฆ์ บัดนี้ วันนี้ ข้าพเจ้าได้ทำการเปิดร้าน ทำการค้าขาย ขอให้เป็นที่รักที่ชอบใจของมนุษย์ทั้งหลาย ทั้งชายและหญิง ทั่วทั้งแผ่นดิน อาคัจฉายะ อาคัจฉายติ มาสู่แห่งร้านค้าร้านขายของข้าพเจ้า บัดนี้บุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้บำเพ็ญกุศลในวันนี้ ขอแผ่เมตตาอุทิศส่วนกุศลให้แก่เจ้าที่เจ้าทาง ดวงจิตวิญญาณทั้งหลายที่เวียนว่ายตายเกิดอยู่ในสัมภเวสี ขอบเขตบริเวณนี้ ข้าพเจ้าขอให้ท่านอนุโมทนาบุญของข้าพเจ้าในครั้งนี้ด้วยเถิด และบุญบารมีที่ข้าพเจ้าที่บำเพ็ญและสร้างมา จงเป็นที่รักที่ชอบใจ มาดแม้น ใครเห็นได้ยิน จงเป็นที่ชื่นใจรักใคร่เมตตาแก่บุคคลทั่วไป ณ กาลบัดนี้ด้วยเทอญ Yathā vārivahā pūrā paripūrenti sāgaraṃ, evameva ito dinnaṃ petānaṃ upakappati. Icchitaṃ patthitaṃ tumhaṃ khippameva samijjhatu. Sabbe pūrentu saṅkappā, cando paṇṇaraso yathā, maṇi jotiraso yathā.
Sabbītiyo vivajjantu, sabbarogo vinassatu, mā te bhavatvantarāyo, sukhī dīghāyuko bhava. Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino, cattāro dhammā vaḍḍhanti, āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. Ratanattayānubhāvena ratanattayatejasā, dukkharogabhayā verā sokā sattu cupaddavā, anekā antarāyāpi vinassantu ca tejasā. Jayasiddhi dhanaṃ lābhaṃ sotthi bhāgyaṃ sukhaṃ balaṃ, siri āyu ca vaṇṇo ca bhogaṃ vuḍḍhī ca yasavā, satavassā ca āyū ca jīvasiddhī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbabuddhānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbadhammānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbasaṅghānubhāvena sadā sotthī bhavantu te.
สาธุ Iti būjā ca mahālābhā sabbasanehā sammāsambuddho mā mā yātrā yām ดี วันชัย มรสี สวัสดี ลาโภ นโม พุทธายะ ยะถาพุทโมนะ จงบังเกิดมีแด่คุณโยมทุกคนทุกท่านเทอญ
สาธุ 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 Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā, buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi. หยุดวิดีโอเลยลูก หยุดครับ